สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็ก เอ้ยพูดผิดเมื่อกี้ชื่อตัวเอง วันนี้เราจะมาเจอกับชี Channel กันเช่นเคย วันนี้เราจะมาแกล้งลุงเพชรกัน จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
นี่อุปกรณ์ที่เราไปแกล้งเพชรนะครับ
อุปกรณ์ถือได้
นี่คือไก่นะครับ
นี่
ไก่ นี่เทปเป็นไก่
ไก่ไก่ไว้
เป็นไกล
นี่
นี่ครับนี่ <laughs> เราจะเอาไก่ตัด
จะดู
ครึ่งตัวแล้วก็ไปใส่ท่อรถลุงเพชร ครับเราไปเลยเดินไปติดตามชมเนี่ยครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับไป
ไปพี่ปะ เดี๋ยวเราไปดูการทำ
นี่ครับ
ครับอ่ะเฟซหลบเลย อ่ะ เอาแล้วกด stop ตรงไหนอะ
ก้มถ่ายเล็ก
ฮะ
ก้มถ่าย
โอ้อย่างนั้นแหละ ถ่ายเลย ไก่ค่ะ คิดดูนี่ ไก่ย่าง เล่นปิ้มปิ้ม
ครับนี่ครับคือปลายท่อรุ่นใหม่นะครับ เราจะดูเสียงครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวดูกันครับ นี่ปลายท่อรุ่นใหม่ อ๋อปลายท่อก็ไก่สีเหลืองนะครับ เรามาดูครับ เป็นไร
ไม่เป็นไร
เป็นไร เดี๋ยวดูได้เป็นไรเสียงเป็นไรอ่ะ เสียงเป็นไรวะ เสียงเป็นไรอ่ะ เสียงอะไรวะดูดิ ดูดิ ดูดิเสียงอะไรวะ เสียงดังอะไรวะ นี่ไม่รู้ครับปู่โอเคไม่รู้ว่ารถเป็นไร เสียงเป็นไรอ่ะ
งงเลยอ่ะ
เสียงเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นยังไงอ่ะ
ดับเลยดับเลย
เข้าใจกูอุ่นอ่ะ
ท่อมาไงปลายท่อมาไง ปลายท่อไม่เนาะปลายท่อ ไปท่อเปล่าดับเลยดับเลย ดับเลย ครับปู่นอชีก็รู้แล้วครับนี่
พี่อาร์ต
ฮะ
ทำไมฉันก็คิดว่า จริงๆจะทำแบบนี้นะ
เอาไหน
เอาไอ้เนี่ยมาวางไว้ข้างๆแบบนี้แล้วพอเพชรถอยหลังจะได้เสียงไง
อ๋อนี่เท่กว่า เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ดีกว่าพรุ่งนี้แกล้งลุงหวังต่อ แกล้งรถลุงหวังต่อครับ คลิปนี้ก็สำเร็จแล้วครับ
ดูที่จอดรถดู
นี่ครับ ลุงหวังก็ได้เตรียมสตาร์ทรถแล้วนะครับ มาดูกันว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ
บังไอ้บ้า
<laughs>
อะไรวะ
ไอ้ดังเสียงอะไรวะไอ้อ้อยเสียงอะไร
เอ๊ะเสียงอะไร
เสียงอะไรอ้อย
ลงมาดูนี่
โอ้ยไปที่
เหี้ย
รถมา
อ้อยอ้อย เมื่อกี้เราก็แกล้งลุงวันไปเรียบร้อยใช่ป่ะแกล้งวังกับลุงเพชรแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่เขาก็น่าจะตกใจนะหัวเราะนะ ตลกไหม ตลกนะวันหลังทำไปแกล้งแบบนี้คนอื่นบ้างไหมเอาไหม
แก
นะก็อยากดูก็กดติดตามไว้นะให้คนอื่นให้ ติดตาม ไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพชรไปกันแล้ว
บ๊ายบาย
บาย
บา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
ย
สวัสดีครับ